สิเว้าภาษาอังกฤษให้ว่า Excuse me, can I have sukker? ฟังรู้เรื่องบ่ค่ะบ่รู้ก็ไปแปลเอาเด้อค่ะเด้อ มาร้านนี้ต้องเว้าภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เพชรก็สิพาไปเที่ยวในเมืองเด้อค่ะเด้อ ไปทานข้าวกับครอบครัวมาค่ะ
เราจะไม่ลืมนะคะ ต้องแวะร้านไทยก่อนขึ้นกระท่อมค่ะ นี่คือร้านเอเชีย เปิดค่ะ เปิดหาอุปกรณ์นะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เราต้องการหมากคุงค่ะ นี่เลยหมากคุง ได้หมากคุงมาแล้วนะคะ มีอะไรเพิ่มที่เราต้องการอีกหมาก เสร็จแล้ว ขาดไม่ได้ทำ ปลาแดกปลาแดกค่ะ เอาตัวนี้หนึ่ง Det last sånn. Og så hvor er mango har jeg ikke. En ting pala. Where is the pala? ปลาร้านางฟ้าลองใช้ตัวนี้ดู ปลาร้า แต่ของเรียบร้อยค่ะ เพชรกสิไปตามหาลูกและสามีนะคะ เพราะเรามีนัดกันดินเนอร์ มื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ ปกติผู้คนสิบ่ค่อยหลายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ออกนอกประเทศไม่ได้ ดังนั้นคนก็เลยหลายเนาะค่ะเนาะ ปกติจะ หน้าซัมเมอร์จั่งซี้ ทุกคนต่างไปที่อื่นหมด ค่ะ เราจะดูผู้คนนะคะ ยังเต็มหางโอ้บิ๊กบิ๊กจ้ะอะไรเนาะ ที่ร้านอาหาร โอ้ แดดร้อนมากเลยค่ะพี่น้อง อ๋อ Det var ikke det. หน้าวินเซนต์ Det er mange mennesker. คนหลายขนาดค่ะ ปกติเราจะแปลนเอาตูดนะคะ เรามาดูกันป๊าดคนคือหลายแต่บ่ได้ไปไสมาไสอะ ปกติคนไม่เยอะ แต่วันนี้คนเต็มเลยค่ะ เต็ม เต็มอือคือ แน่นขนาดโคโรนาทีเด้อ แฟชั่นซัมเมอร์ก็จะประมาณนี้ Ja.
Ikke film meg. Hvor kjøper du den?
ป๊าดคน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  På nettet. Er det dronning?
Med Denis Zakaria. Det 10. selvmålet i mesterskapet, og det er mer enn det har vært i samtlige tidligere EM.
Har du bestilla?
Tanken på en gjennombruddspasning der, men stoppet seg selv i siste liten. Her kommer det i stedet
Du ser sånn.
en kombinasjon mellom Torres og Perret.
ผู้ชายชวนมากินข้าวค่ะ ผู้ชายชวนมากินข้าว บ่แม่นข้อยอะชวนผู้ชายมากินข้าวค่ะ
La det gå, la det gå. Ja, jeg liker det. เราต่อคิวเราต่อคิวเราต่อคิว ในที่สุดเฮาก็ต้องท่าพิซซ่าอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ดังนั้นในการรอเราก็จะไม่ได้เสียเวลานะคะ เราสิไปช้อปปิ้งค่ะ เพชรกับมักวิลเลียมก็สิไปช้อปปิ้งเบิ่งหน้าวิลเลียมยิ้มแน่วิลเลียม <laughs> เพิ่นสิได้ก็ช้อปปิ้งเพิ่นก็มีความสุขนิดนึงเนาะค่ะเนาะ Hvor er det? Oh my god. Er det her? Nei, เราไปต่อค่ะ เราไปต่อเราไปต่อเราไม่รอนะคะ เราจะไปร้านใดมาเบิ่งเด้อค่ะมักวิลเลียม มักช้อปปิ้งขนาดค่ะ ไปร้านใดวิลเลียม เบิ่งเบิ่งเขาขายผ้าโอ้ยน่าฮักอ่ะเห็นไหมเขาจะถ่ายรูปแล้วก็ไอ้นั่น
Kan du stoppe?
<laughs> แล้วเราจะขึ้นนี่คือร้านโปรดมักวิลเลียมเด้อค่ะ Go in her. Fant ikke noen, eller?
คุณนายลิงลิงมาเลย Hvor skal være?
Hvorfor skal du
Hvorfor du fant ikke? ส่วนเอื่อยนะ ไปซื้อของบ่ได้หยังจักเทื่อวิลเลียมซัดไปหลายบาทเลยเด้อค่ะ เรามานี่เลย ฮะ อยู่ดะ คือร้านไนกี้ค่ะนายเอ้ย ไนกี้นี่วิลเลียมมักคัก เขาจะมาดูว่าเขาซื้ออะไร สองพี่น้อง Hva ikke du har fått?
Hæ?
Har ikke du sett den?
Det der?
Er du sikker? Det er for liten. Må kjøpe større. Hva med den der? Få se. Kan ha den?
Ja.
Spørre Ling Ling hvis hun sier ja, så kjøper jeg. นี่คือร้านไนกี้ มักคักหมดวิลเลียม เงินมีเท่าไหร่ไนกี้เอาไปหมดนะคะ วิ่งแล้ว สรุปแล้วซื้อของบ่มีเงินจ่ายค่ะ
Si det på nytt.
ซื้อของบ่มีเงินจ่ายค่ะ สิไปถามบักวิลเลียมรู้สึกจั่งใดแม่บ่มีเงินจ่าย บ่ค่ะ ได้จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าต้องโอนเงินเข้าอีกธนาคารหนึ่งเนาะค่ะ ไว้ใช้จ่ายเนาะค่ะเนาะ
Vi må finne hva dere skal ha nå, da, for nå er det kommet seint. Finne ut hva dere skal ha.
ชีสเบอร์เกอร์ พิซซ่า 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 อาหารอิตาเลียนค่ะ
Tenk at disse er mindre enn det vi hadde.
กาแฟเย็น กาแฟเย็น น้ำ
Jeg skal chugge den nå.
Vil du smake? <laughs> Hvordan syns du?
Den er god.
เว้าภาษาอังกฤษให้บัด Excuse me, can I have sukker? ฟังรู้เรื่องบ่ค่ะ บ่ฮู้ก็ไปแปลเอาเด้อค่ะเด้อ มาร้านนี้ต้องเว้าภาษาอังกฤษค่ะ นั่นก็คือบรรยากาศในร้านอาหารที่เพชรและครอบครัวไปทานเนาะค่ะเนาะ เป็นร้านอาหารอิตาลีค่ะ เป็นครั้งแรกที่เพชรไป ร้านอาหารชื่อเรื่อง โอ้ย ร้านอาหารชื่อร้านมาม่าพิซซ่าเนาะค่ะ ตั้งอยู่ในโตเมืองของออสโลเลยค่ะ ถนนคาร์โยฮัน แล้วก็เลี้ยวไปดรอนนิงกาตา เลี้ยวไปนิดหน่อยค่ะ ก็สิเจอกับร้านอาหารพิซซ่าแห่งนั้นค่ะ พนักงานนี่เว้าแต่ภาษาอังกฤษค่ะ บ่มีไผเว้าภาษานอร์ส ดังนั้นพวกเราเลยต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสั่งค่ะ ลูกสาวสั่งไอ เขาเอิ้นอิหยังกาแฟเย็นมาเนาะค่ะ แล้วก็มันบ่มีความหวานน่ะ ความแซ่บ ความนัว ความมัน คือกาแฟเย็นบ้านเฮาบ่มีค่ะ ผิดหวังไปนิดนึง ดังนั้นลูกสาวบอกว่า แม่ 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 สั่งน้ำตาลให้แหน่ ว้าย ฝ่ายทางแม่ก็เว้าภาษาอังกฤษทันทีค่ะ Excuse me, can I have a sugar? สุกี้ก็คือภาษานอร์เวย์เนาะค่ะ sugar ก็คือภาษาอังกฤษ มันก็เลยสับสนกันนิดนึงค่ะ เป็นเหตุให้มีเรื่องให้ฮาอยู่ตลอดเวลาเพชรเว้าภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ มาเบิ่งคลิปหน้าว่าอาหารสิน่าทานน่ากินเป็นขนาดใดเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังในทุกๆเรื่อง สวัสดีค่ะ